ที่พี่เลยนะครับ
เรายังมีอีกหนึ่งชิ้นใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับผม
อ่าเราจะไม่
นะฮะเอาออกมาเลยครับอีกหนึ่งชิ้นนี้นะครับ
อีกหนึ่งชิ้นจะเป็นรูป
อ่า
แมว
อ่า อ่า
เริ่มเริ่มต้นที่เท่าไหร่ดีคะ
อ่า
เริ่มต้นที่ เอ่อเอาเท่าเดิมแล้วกันครับพี่ห้าร้อยห้าสิบห้าบาท
ห้าร้อยห้าสิบห้า
ห้าร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับเดี๋ยวพอพอประมูลชนะปุ๊บเดี๋ยวเซ็นให้ลงตรงนี้เลยครับมาฮะยังไม่ได้เซ็นด้วยอ่ะอยาก
ใช่แล้วครับ
ห้าร้อยห้าสิบห้าค่ะ
ให้เขียนอะไรบอก ฮะ
หนึ่งพัน
หนึ่งพันบาทมาแล้วนะครับหนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาทแล้ว
โอ้โห นี่พัน
พันห้าสองพัน
สองพันแล้วครับ
พันห้าสองพันแล้วครับ
สองพันห้า
สองพันห้าครับสองพันสามพันครับ
สามพัน
โอ้
สามพันสี่พันครับพี่มาแล้วฮะสี่พันสี่พันแล้วครับ เอาละครับเราสี่พันบาทนะครับให้สี่พันบาทครับข้างบนนะครับ
สี่พันบาทแล้วครับผม
สี่พันหนึ่ง
ข้างบนส่งทีมงานลงมาข้างล่างแล้วนะฮะ
ได้อีกไหมครับเราจะ
สี่พันไปแล้วหนึ่งนะครับ
เราจะร่วมทำบุญด้วยกันด้วยนะครับผม
สี่พันไปแล้วสอง ห้าพันครับมาแล้วครับห้าพันจากด้านหลังครับพี่ครับห้าพัน
โอ้ อยู่ที่แล้ว
ห้าพันห้าพัน
ครับ
ห้าพันห้า
ห้าพันห้าเอาเข้าไป
ห้าพันห้าครับต้องการรูปนี้มากๆครับห้าพันห้านะครับเพื่อการทำบุญนะฮะเพื่อห้าพันห้านะครับ
อะไรครับทางนี้ครับทางนี้ครับ
ทางนี้ครับว่าไงครับ
ทางนี้แปดแปดร้อยครับ
ไปห้าพันห้าแล้วนะครับขอบคุณมากนะ
เขาไปแปดร้อยอะไรกันครับ
เขาไปห้าพันห้า
เขาไปห้าพันห้าแล้วห้าพันห้าหนึ่ง
ไอ้นี่มันบอกขอแปด
ห้าพันห้า
ห้าพันห้าสอง
สองหกพันครับพี่มาข้างหลังอีกแล้วครับหกพันบาทครับมา ชอบครับรูปนี้อยากให้เขียนอะไร
หกพันหนึ่ง
หกพันมาแล้วนะครับหนึ่งหกพันสอง
หกพันห้า
หกพันห้าครับ หกพันห้าร้อยบาทครับ
ชีวิตของพี่จะเดินไปข้างหน้าอย่างมีความสุขกับน้องดิวแน่นอน
เราจะร่วมเดินทางไปด้วยกันเลยครับเส้นทางแห่งความสุขนี้นะฮะ
โอ้โห
หกพันห้าหนึ่ง หกพันห้าสอง หกพันห้าของคุณพี่ครับ
สามครับเชิญเลยครับ
เซ็นกันสดสด เซ็นกันสดสดเตรียมตังมาด้วยครับระวังเหยียบนะครับเซ็นกันสดสดเลยพี่เปิ้ลระวัง เขียนชื่อพี่ให้เขาด้วยนะ
พี่เอี่ยมพี่
โอ้โหปี เชียร์กันเลยนะครับ ทางนู้นเลยนะครับพี่เอี่ยมพี่ ฮะ พี่เงียมพี่เงียม
อ๋อหนู พี่เนียม
พี่เงียม พี่เออช่างมันเถอะ พี่เงียมพี่เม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 ียมใจดีน่ารักแสนสนจุบุจุบุ
ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปครับ
และนอกจากนั้นนะครับน้องแหม่มได้อะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ยังได้ภาพยัง
อ่าเดี๋ยวนอกจากนั้นนะครับเราก็ยังมอบ
ของเหล่านี้ด้วยนะครับใน
อันนี้มามามาอ่ะพี่เมีย
อะไรอ่ะ
จากธนพรคลินิกนะคะ
มาครับ พี่เมียครับ
ศูนย์เลเซอร์
น่า
นะคะ
นี่ครับ นี่พี่
มูลค่าสามพัน บาท
นี่ฮะโอ้โหเยอะมากเลยนะครับ
ทำให้คุณดูอ่อนเยาว์ให้เราดูแลคุณด้วยนวัตกรรมทางความงามที่ทันสมัยให้ดูดีเสมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามไป
ขอบคุณขอเสียงปรบมือให้ผู้ใจบุญพี่เมียมของเรา
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับที่ ที่โอ้โหน้องน้องดิวนี่มาทำให้การทำบุญครั้งนี้ของเราใหญ่โตขึ้นมามากเลยทีเดียวนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับ
นะครับ ขอบคุณดิวเป็นอย่างสูงนะครับ
เอาละฮะวิลลี่ครับ
ก็สำหรับค่ำคืนนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ
ยัง ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับพวกเราคงโดนกระทืบตายอยู่ที่นี่อย่างแน่นอนเพราะว่าอีกหนึ่งท่านนี้ถือว่า ตอนนี้เป็นคนที่ถูกกระ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกทีได้ไหมคะ ขอเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอให้น้องช่วยสอนสเต็ปเมื่อกี้ให้พี่ขออีกนิดนึงได้ไหม
ได้ครับผมได้สบายมาก
จะขยับซ้ายขยับขวาจะชูนิ้วก้อยชูนิ้วโป้งก็กรี๊ดกันเหลือเกินนะน้องๆเหมือนน้องเลยแดนเซอร์เหล่านี้ที่มาบนนี้นะคะพอเต้นท่าเหมือนติ๊กเลยนะคะ
โอ้โห
ข้างหลัง